ต่อเนื่องไปครับให้ความเป็นธรรมกับอดีตรัฐมนตรีแรงงานปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์สุชาติชมกลิ่นเมื่อวานนี้ก็เลยถามท่านในคุยนอกจอประเด็นเกี่ยวกับตึกเพราะมันเกิดการซื้อเป็นการลงทุน หลักทรัพย์นอกลงทุนนอกตลาด
ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อตึกแห่งนี้ซึ่งมีข้อกล่าวหาว่าราคามัน สามพัน แต่ไปซื้อ เจ็ดพัน ผลตอบแทนจากการเข้าประกอบการเช่าก็ไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ตอนที่ไปซื้อ คุณสุชาติเมื่อวานนี้บอก เพิ่งรู้เนี่ยว่าตึกอยู่ไหน รัฐมนตรีรู้ไม่ได้เรื่องเรื่องการลงทุนมันผิดกฎหมาย แล้วก็พูดถึง การประเมินราคาเนี่ยมีบริษัทที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอยู่ในตลาดมาประเมินมีลายเส้นใบอนุญาตเรื่องประเมินราคา ยืนยัน ไอ้ สามพัน เนี่ยมาจากไหน จริงๆราคาประเมินเนี่ยมันก็ประมาณนี้ เจ็ดพัน เนี่ย
ค่ะ
ฟังดู
ผมเรียนตรงๆนะครับว่าผมยังไม่รู้ว่าตึกนี้อยู่ไหนเนี่ยเพิ่งรู้เมื่อวานเนี่ย
พระรามเก้าไง
ผมเพิ่งรู้เมื่อวานเนี่ยพี่สรยุทธจริงๆด้วยความสัตย์จริงอ่ะ
จริงเหรอ
จริงๆพี่เพราะว่าหนึ่งพี่การลงทุนเนี่ย คนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยในบอร์ดลงทุนมันรู้ไม่ได้พี่มันผิดกฎหมายผิดพรบ
อ๋อไม่รู้มาไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีประกันสังคมได้ไปซื้อตึกนี้ในยุคของคุณสุชาตินะ
เรื่องที่สองผมเรียนพี่นะครับผมก็ถามวิธีการซื้อของเขา ที่มันลงทุนไม่ได้ซื้อมันไม่ลงทุนในตึกอย่างเดียวมันลงทุนอะไรต้องรู้กี่อย่างถูกไหมพี่ตามบอร์ดเราจะรู้ได้ไงว่าเขาลงทุนอะไรกันพี่
อืม อืม
เรื่องที่สองผมเรียนพี่นะครับว่าผมถามขั้นตอนวิธีการซื้อ
อืม
ไอ้เรื่องเนี้ยว่ามันคืออะไรมันมีการประเมินจากบริษัทในตลาดทรัพย์ลายเส้นในการประเมินราคา
อืม อืม
ซึ่งไม่ใช่บริษัทเดียวมีสองหรือสามบริษัทผมไม่แน่ใจที่เขาบอกนะฮะ
อืม อืม
ที่เรามันมีที่ปรึกษาการลงทุนอีก
อืม
ซึ่งเขาต้องไปเป็นคนวิเคราะห์ว่าใช้ราคาไหนในการตัดสินที่ผมถามเขานะ
อืม
ถ้าผมเรียนถามว่าสิ่งที่กล่าวอ้างมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงเลยถูกไหมฮะ
ไม่จริงเลยเหรอ
พี่ผมพูดด้วยความสัตย์จริงผมลูกผู้ชายพอพี่ในการที่ที่บอร์ดประกันสังคมในการที่เขาจะทำอะไรต่างๆในการลงทุนเนี่ย
อืมอืม
มันเป็นอำนาจของคณะกรรมการบอร์ดประกันสังคม
อืม
บอร์ดใหญ่
อืม
นะฮะบอร์ดใหญ่ซึ่งผมไม่ได้คนตั้งเลยสักคนหนึ่งพี่
อืมถึงแม้ว่าคนที่อยู่ในบอร์ดเหล่านี้เนี่ยจะเป็นข้าราชการภายใต้อำนาจของรัฐมนตรีนะ
คือจริงๆแล้วพี่เราจะไปถามเขาเพื่ออะไรพี่เพราะพรบมันให้เรารู้ไม่ได้
แต่พอเกิดเรื่องก็ต้องไปถามดูแล้วใช่ไหม
เอาต้องถามที่พี่เพราะว่าหนึ่งมากล่าวหากันลอยๆอย่างนี้ไม่ได้พี่ถ้าผมไม่ออกมาพูด
อ่ะ
ก็หาว่าผมรับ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 รู้พอออกมาพูดก็หาว่าผมดิ้นผมถามว่าสังคมเนี่ยมันต้องให้ความเป็นธรรม
เมื่อฟันจังจากรักชนกหรือสหัสวัตรเนี่ยบอกว่าปีสี่สิบมันแค่พันเอง แล้วต่อมามันก็
คือ
มาพอมาก่อนจะขายมันสามพัน
ผมไม่รู้จริงๆพี่สรยุทธ์ผมไม่รู้เมื่อวานว่าไอ้คำว่าสามพันมาจากไหนผมก็หาต้นตออยู่เนี่ยว่าสามพันมาจากไหนตรงไหน
เออ เออเออ
ถูกไหมฮะ
เออ
แต่ว่าผมดูราคา
อืม
ใน profit ที่มันเขาเรียกอะไรราคาประเมินตามบัญชีอ่ะ
อืม
ที่บริษัทประเมินเนี่ย
อืม
ที่เขาเสนอเข้ามาโดยตลาดหลักทรัพย์แล้วมีคนในตัวแทนตลาดทรัพย์ก็อยู่ในนั้นพี่สรยุทธ์ตัวแทนอัยการสูงสุดก็อยู่ในนั้นซึ่งทุกคนน่ะถ้าเกิดคุณดูถูกบอร์ดอย่างเงี้ยไหมว่าคุณไม่เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นตัวแทนองค์กรอิสระกันเลยเหรอจริงๆประกันสังคมต้องออกมาชี้แจงเอาผมเรียนพี่ตรงๆนะวันนี้ผมต้องต้องต้องถามประกันสังคมว่าวันนี้ศักดิ์ศรีเกียรติยศและศักดิ์ศรีของข้าราชการเนี่ยในการที่คุณให้สสคนใดคนหนึ่งเนี่ย
อืม อืม เออ
เอาอำนาจบาตรใหญ่มามาต่อว่าข้าราชการอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องชี้แจงให้ถูกต้อง
อืมอืม นี่ฮะ นอกจากนั้นยังยืนยันว่า ที่มีการกล่าวหาจากคุณศาสวัตรว่ามีการส่งคนใกล้ชิดหน้าห้องหรือที่ปรึกษาเข้าไปในบอร์ดเรื่องการลงทุนที่ว่านี้ ก็บอกรู้แล้วไอ้คนที่พูดถึงพาดพิงก็คือใครท้าไปเช็คประวัติเลย เขามีความรู้ความสามารถแล้วเขาไม่เคยอยู่หน้าห้องผม ทั้งนี้ทั้งนั้นยืนยันเลยว่าการที่จะมากล่าวหาต่อว่าใครเนี่ยให้มีวุฒิภาวะมีข้อมูลแน่นกว่านี้แล้วค่อยมากล่าวหา ทำอะไรต้องรับผิดชอบ ขณะที่นักข่าวก็เอาตรงนี้เนี่ยไปถามคู่นี้ที่สำนักงานประกันสังคม ไปฟังเสียงเพราะคุณสุชาติบอกไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนด้วย การลงทุนดูผลตอบแทนยังไงรวมถึงอนาคตเนี่ยถึงเวลามูลค่าตึกมันก็จะเพิ่มอาจจะเป็น หมื่นสองพัน ล้าน สองหมื่น ล้านเอาฟากนี้ว่ายังไง
โอ้แน่นอนค่ะว่าตัวดิฉันเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนก็จริงนะคะดิฉันไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์แต่ดิฉันขอให้ผู้เชี่ยวชาญทั่วประเทศเนี่ยออกมาพูดค่ะว่าในกรณีนี้เนี่ยในสายตาของคนที่มีความเชี่ยวชาญอ่ะคือท่านท่านเห็นเป็นอย่างไรดิฉันคิดว่าเนาะวิญญูชนที่มีสติสัมปชัญญะอันดีนะคะถ้าท่านมีสติถึงพร้อมเนี่ยมันไม่มีใครที่จะยอมควักเงิน
เอาไง
เจ็ดพัน เนี่ยเพื่อซื้อของราคา สามพัน หรอกแถมยังมีหนี้มาอีกนะคะคือมันไม่มีคนสติดีที่ไหนหรอกที่อยากจะอยากจะซื้อของที่มันแพงกว่ามูลค่าของมันมันคุ้มค่าขนาดนั้นอ่ะท่านเอาเงินของท่านเนี่ยมาควักซื้อตึกวันนี้เลยไหม เอาไหมมาเอาเงินมาเอาเงินผู้ประกันตนซื้อทำไมถ้าท่านคิดว่ามันคุ้มอ่ะท่านเอาเงินของท่านซื้อสิเอาไหมล่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนาะที่ท่านบอกว่าท่านเนี่ยไม่มีอำนาจในการที่จะเข้าไปทำอะไรในบอร์ดหรอกถ้าอำนาจของท่านเนี่ยหมายถึงการเข้าไปนั่งในบอร์ดเนี่ยแน่นอนว่าท่านไม่มีค่ะแต่คนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยจะไม่มีปัญญาอะไรในการออกนโยบายให้บอร์ดซึ่งเป็นสัดส่วนของราชการเนี่ยไปทำงานเลยเหรอแล้วดิฉันก็มีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าท่านสามารถคุมเสียงในบอร์ดได้เป็นอย่างดี
บอร์ดในปีที่ท่านสุชาติชมกลิ่นเนี่ยเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมาจากการแต่งตั้ง และหลายคนที่อยู่ในบอร์ดก็เป็นที่ปรึกษาของท่านเองท่านจำคนของท่านไม่ได้เหรอครับที่ท่านย้ายให้ไปอยู่มาอยู่ประกันสังคมก่อนด้วยซ้ำในปีหกสี่แล้วมีหนังสือแต่งตั้งย้อนหลัง มาในปี หกห้า ท่านจำไม่ได้จริงๆเหรอครับแล้วการที่บอกว่าพวกผมไม่เข้าใจในการลงทุนน่ะท่านเข้าใจจริงๆเหรอครับอยู่ดีๆในยุคท่านเนี่ยก็มีความมั่นใจมาจากไหนไม่รู้มาลงทุนแล้วกะว่าบริหารเองได้แล้วก็ตามที่เราเห็นครับไม่รอดแล้วท่านออกมาบอกเป็นฉากๆฉากๆๆเนาะว่าท่านไม่สามารถแทรกแซงได้แต่ในบทความที่ท่านตอบโต้เองเนี่ยก็เล่าละเอียดเรื่องกองทรัสต์สรุปท่านรู้เรื่องหรือท่านไม่รู้เรื่องกันแน่พี่ๆสื่อมวลชนครับจัดรายการสักรายการเอาผมไปออกกับท่านสุชาติก็ได้ครับแล้วมาคุยกันต่อหน้าครับถ้าท่านมั่นใจว่าไม่เกี่ยวจริงมาเจอกันเลยผมไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปแข่งขันกับท่านในชลบุรีครับธุรกิจที่ท่านทำเนี่ยผมคงไม่มี
ชม หลังจากนั้นเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีนัดหมายคุณรักชนกบอกนัดหมายรัฐมนตรีแรงงานช่วงเย็น จะไปยื่นหนังสือขอให้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ขึ้นมาเถอะ ปรากฏยังไม่ทันไป คุณพิพัฒน์บอกเสนอคุณอนุทินแล้ว ให้ตั้งกรรมการสอบ
ค่ะ
และคุณอนุทินก็ตั้งแล้ว โดยเป็นการสอบประเด็นเรื่องซื้อตึกรวมถึงเรื่องอื่นๆในประกันสังคม เนื่องจากคนที่จะถูกตรวจสอบเป็นปลัดกระทรวงแรงงาน ก็เลยจำเป็นต้องปลัดกระทรวงมหาดไทย
เป็นประธานในคณะกรรมการตรวจสอบ
และดูเหมือนจะดักไปหมดเลยเพราะอะไร คุณรักชนกตั้งใจจะยื่นถึงกระทรวงแรงงานแล้ววันก่อนเรียกร้องน้ำตีให้ตรวจสอบเรื่องนี้ถูกไหม ท่านนายกเมื่อวานบอกตรวจสอบแล้วตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบมีเสียงนายกไหมล่ะท่านผู้ชมฮะ
ช่วยกันรักษาผลประโยชน์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ต้องให้มีความโปร่งใส มากที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นก็มันจริงๆไม่ต้องไม่ต้องมีเรื่องห่วงคือตามเดี๋ยวให้กระทรวงแรงงานตามดูเรื่องนี้แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องของความโปร่งใสเป็นสิ่งสำคัญค่ะรัฐบาลทำแน่นอนนะคะถึงจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนรัฐบาลนี้ด้วยซ้ำนะคะเราก็ตรวจสอบแล้วก็ดูว่ามีอะไรที่เราสามารถทำให้มันชัดเจนขึ้นได้บ้างอันนี้ก็ต้องดูแล้วอะไรที่ปรับปรุงเพิ่มได้ก็ต้องทำแน่นอน ก็ต้องดูนะคะต้องดูว่ายังไงแล้วแล้วก็ต้องดูว่าทำอะไรได้บ้างนะคะอะไรที่ทำแล้วเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทำอยู่แล้วแน่นอนนะคะไม่ไม่ลังเลแน่นอนนะคะถ้าต้องทำก็คือทำเลยค่ะเชิญค่ะ อ๋อตอนนี้ตั้งกรรมการตรวจสอบแล้วลงนามแล้วโอเคตั้งกรรมการตรวจสอบแล้วลงนามแล้ว อ่าโอเค ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานคุณยังไงให้ กี่อะไรนะกี่วันจบ <laughs> เพิ่งเซ็นเมื่อเช้านะคะ
เป็นหนังสือตรวจสอบไปแล้ว บรรยากาศเมื่อวานก็เลยเป็นการไปพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในลักษณะที่คุณรักชนกก็เสนอกับท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการ ว่าอยากให้ใช้โอกาสนี้ปฏิรูปนี่ขอบคุณหัวใจรัฐมนตรีเลยนะ นี่ อุตส่าห์มายืนให้เหน็บแนมด้วย
อยากนะคะให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ย ใช้โอกาสเหล่านี้เนาะในการที่จะมาปฏิรูปกองทุนประกันสังคมเพราะว่าดิฉันเชื่อว่าท่านมีความตั้งใจอันดีจริงๆเพราะว่าคือสสเนี่ยการที่จะมาพบรัฐมนตรีแล้วยอมมาเจอแล้วยอมมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเนี่ยมันมันยากมากจริงๆเลยนะคะแบบในยุคสมัยนี้แต่ว่าดิฉันก็นับถือท่านที่ท่านยอมท่านยอมเอ่อออกมาพูดคุยหรือว่ามาแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆเนาะดิฉันนับถือหัวใจท่านเนาะคือท่านก็มายืนให้ดิฉันเหน็บแนมเนี่ยก็นับถือจริงๆนะคะ ก็ อยากให้ท่านใช้โอกาสนี้ค่ะในการในการที่ปฏิรูปนะคะกองทุนประกันสังคมเพราะว่าดิฉันอยากให้ท่านเป็นคนที่ ถูกผู้ประกันตนเนี่ยสรรเสริญตั้งแต่วันนี้ไปจนจนตราบกาลปวสานตราบจน